ที่หาดใหญ่ที่แห่งนี้ที่แห่งรัก พร้อมต้อนรับเรืองฤทธิ์อยู่เสมอ เราดีใจที่วันนี้ได้พบเจอ ยังรักเธออยู่เสมอไม่เปลี่ยนแปลง
ที่ฉันรักเธออยากจะรู้รักเพราะอะไร จะไปคิดไปค้นให้ควรมากมายไม่เจอ คำตอบ ที่ผ่านมานั้นไม่คิดอยากรู้ที่มาและไม่เคยหาเหตุผลใดๆ แต่ตัวฉันยังรู้ว่าเป็นสุขใจเมื่ออยู่เคียงกัน
ตรงนี้ขยับครับตรงนี้
หากจะฟังแล้วไร้เหตุผล ว่าสิ่งที่ทำให้คนรักกัน คือเป็นเพียงรอยยิ้มรอยนั้นเมื่อวันแรกเจอ หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอสิ่งดีงาม หากจะหาเหตุผลสักคำว่าสิ่งที่ทำให้ฉันรักเธอ นั่นเป็นเพราะตัวฉันมาเจอสิ่งดีงาม แต่เมื่อฉันพบเธอก็เจอแต่สิ่งดีงาม หนึ่งคำจดจำตลอดไปอยู่ที่ไหนหาดใหญ่ก็รักนิด
ขอเทียนนะครับ ขอบคุณนะครับ
เครื่องรับบัตรโดยสารไม่ได้คะ
อันไหนน้องเพชรล่ะลูก พี่นิดทางไหนคะพี่นิด
จ๋า
ไปถึงดาวที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมให้พบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาวแต่ดวงดาวก็มองเห็นเธอ
พี่ไก่ พี่ไก่
อยู่ใต้ดาวดวงเก่าเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดีอยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆฉันคงมีเพียงสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าแต่คิดถึงได้แต่คิดถึงสิ่งที่สองเราเคยมี แต่คิดถึงมีแต่คิดถึงนึกที่ไรก็ยิ้มทุกที มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยากให้เธอ ยิ้มทุกที คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ คิดถึงมีแต่คิดถึง ที่มองดาว มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรามีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
บังเต็มๆเลยตัวเอง
แต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว แต่คิดถึงมีแต่
เดี๋ยวนะครับเข้าเลยครับ ผู้โดยสารเข้าเลยครับผู้โดยสารเข้าเลย
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ มีแต่คิดถึงทุกครั้งที่มองดาวมีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงเรื่องวันวานและฝันของเรา มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงและบ่อยครั้งก็ทำให้เหงา คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ
เดี๋ยวไม่เป็นไรลูก
หน้าย่อหน่อยหน้าย่อนิดนึงหน้าย่อนิดนึง นั่งลง
เดี๋ยวกล้องแม่
ครับทุกคนขอบคุณนะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่